พาเพื่อนๆมาดู 5 ไม้ซุ้มหน้าบ้านของนางค่ะ ซุ้มแรกเหลืองชัชวาลค่ะ เหลืองชัชวาลลักษณะเป็นเครือค่ะ มีหนวดไว้ยึด เหลืองชัชวาลส่วนใหญ่จะไปในแนวระนาบและก็ห้อยย้อยลงมาค่ะ สามารถเลื้อยได้ไกลมากนะคะ จัดระเบียบได้ง่ายค่ะ ออกดอกในเดือนเมษายนค่ะ แต่การออกดอกไม่กี่วันค่ะ จะออกดอกครั้งเดียวทีเดียวทั้งกลุ่มนะคะ ออกทั้งซุ้มครั้งเดียวค่ะ เหลืองชัชวาลก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ สีเหลืองสวยงามมากๆเลยค่ะ ซุ้มที่สองก็คือม่วงมณีรัตน์เป็นไม้เลื้อยเช่นกันค่ะ มีหนวดด้วย ต้นก็จะไม่เหมือนเครือค่ะ จะเรียกว่าเป็นเถาซะมากกว่าค่ะ เพราะว่าเถาของเขาจะแข็งค่ะ จะไม่เรียบระนาบสักเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ เขาก็จะชี้ตาม <laughs> อำเภอใจอยู่ค่ะ คือเขาต่างจากเหลืองชัชวาลมากเลยค่ะ การจัดทรงก็ต้องใช้การตัดแต่งค่ะ ถึงจะเป็นระเบียบค่ะเพื่อนๆ ออกดอกทั้งปี แต่จะออกดอกมากในปลายฝนต้นหนาวจนถึงฤดูแล้งค่ะ จะออกเยอะๆค่ะเพื่อนๆ สีสันก็มองเห็นแต่ไกลนะคะ แต่ว่าจะมีใบมากกว่าดอกค่ะ ต่างจากเหลืองชัชวาลจะทิ้งใบขณะออกดอกนะคะ เราก็จึงจะเห็นดอกเนี่ยสะพรั่งเลยค่ะ ซุ้มต่อไปของนางก็คือลัดดาวัลย์ ลัดดาวัลย์ก็เป็นลักษณะไม้เครือค่ะ เลื้อยได้ไกลมาก แข็งแรงมากค่ะ แต่ว่าออกดอกสิคะ ออกช่วงปลายฝนค่ะ ปลายฝนต้นหนาวค่ะ ออกดอกไม่กี่วัน ประเภทเดียวกับเหลืองชัชวาลเลยค่ะ สามารถทำให้เป็นไม้ห้อยได้ค่ะ ไม้ย้อยได้นะคะ คือเป็นเถา เป็นเครือขึ้นไปแล้วก็สามารถดึงเขาลงมาให้เป็นไม้ย้อยได้ค่ะ จะไม่มีหนวดค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องล้อไปกับซุ้มค่ะ ไปกับโครงที่เราทำไว้ให้เขานั่นนะคะ เขาก็จะไปแบบนั้นเลยค่ะ มีดอกที่หอมค่ะเพื่อนๆ ซุ้มต่อไปก็คือพวงประดิษฐ์ค่ะพวงประดิษฐ์ ก็เป็นกึ่งเครือกึ่งเถาค่ะเพื่อนๆค่ะไม่มีหนวดค่ะล้อไปกับค้างนะคะค่อนข้างจะเป็นเครือแข็งค่ะกึ่งเถาค่ะเถาเขาเนี่ยก็สามารถมาทำมาเป็นประโยชน์ได้คนสมัยโบราณก็จะเอามาทำขอบเข่งขอบสวิงขอบข้องขอบไซอะไรอย่างนี้นะคะคือเข้าขอบคือขอบก็คือไอ้วงกลมวงกลมนั่นนะคะเขาก็จะเอางวงซุมหรือพวงประดิษฐ์เนี่ยค่ะไปทำค่ะซึ่งเขาก็จะเหนียวนะคะเพื่อนๆออกดอกค่ะตั้งแต่เดือนพฤศจิกาค่ะเพื่อนๆปลายพฤศจิกานะคะปลายพฤศจิกาค่ะยันสิ้นเดือนกุมภาเลยค่ะให้ดอกนานมากสีสันสดใส ถ้าจะให้ดีนะคะ ใส่ปุ๋ยในช่วงฤดูฝนนะคะเขาก็จะสะสมพลังงานดอกออกมาจะมีสีสันที่เข้มขึ้นค่ะเพื่อนๆเขาก็จะสวยงามดอกทนทานค่ะ เสียดายไม่มีกลิ่นค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่มีความอ่อนช้อยค่ะน่ามองและความอดทนเป็นเลิศค่ะปลูกง่ายดูแลง่ายมากค่ะเพื่อนๆน่าทำซุ้มมากๆเลยค่ะถ้ามีเยอะเนี่ย ละลานตามากเลยค่ะดอกเขาเนาะเขาก็จะมีแต่ดอกใบก็จะมีอยู่เล็กน้อยค่ะ ซุ้มต่อไปนะคะซุ้มที่5ของนางก็คือ เฟื่องฟ้าค่ะเฟื่องฟ้าแต่ละสีนะคะเฟื่องฟ้าก็เป็นไม้ต้นตึกกึ่งเถานะคะไม้สามารถล้อหรือเลื้อยไปได้ค่ะเขาก็จะเกาะกันเองขึ้นไปนะคะได้สูงมากค่ะแต่ให้ดีนะคะแต่งกิ่งจะสวยกว่าค่ะเฟื่องฟ้า ออกดอกตั้งแต่ปลายฝนนะคะเดือนพฤศจิกาค่ะพอๆกับพวงประดิษฐ์เลยค่ะเพื่อนๆแต่ว่าออกนานกว่าพวงประดิษฐ์ค่ะออกหลายรุ่นค่ะหนักๆก็คือจะทิ้งใบค่ะจะเห็นดอกมากกว่านะคะ ถ้าเป็นสิ้นฤดูฝนเราไม่ควรรดน้ำเฟื่องฟ้าเลยค่ะถ้าเราไม่รดน้ำเราก็จะได้ดอกเขานะคะแต่ถ้าเรารดน้ำใบเขาก็จะเกิดมาแทนค่ะช่วงฤดูฝนเราก็ควรใส่ปุ๋ยไว้นะคะทุกไม้ทุกชนิดเลยค่ะ ถ้าไม้ซุ้มเนี่ยฤดูฝนเราใส่ปุ๋ยไว้เลยค่ะเต็มที่เลยค่ะบำรุงใบบำรุงต้นพอถึงฤดูที่เขาจะออกดอกนะคะดอกเขาจะสะพรั่ง คราวหน้านะคะนางจะพาเพื่อนๆมาดูไม้ซุ้มต่อไปของนางค่ะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะเพื่อนๆค่ะถ้าเราสินเสมอกันนะคะกดติดตามนางเลยค่ะสิ่งไหนออกดอกไหนบ้างนางจะพาเพื่อนๆไปดูสิ่งนั้นนะคะ รักเพื่อนๆค่ะ